นักเรียนคิดว่าตัวเองแม่น TOEIC แค่ไหนฮะครูเบิร์ตมีแบบทดสอบ 10 ข้อนะครับ โดย 5 ข้อแรกเนี่ยจะวัด grammar 5 ข้อหลังเนี่ยวัดคำศัพท์ ความยากอยู่ที่ระดับปานกลางไปจนถึงยาก และทุกข้อเป็นแนวข้อสอบจริงนะฮะ ให้นักเรียนพยายามตอบให้ได้ก่อนที่ครูเบิร์ตจะเฉลย โดยปกติแล้ว 1 ข้อเนี่ยนักเรียนควรทำไม่เกิน 15 วินาที แต่ครั้งนี้หยวนๆนะอาจจะเกินได้เพราะครูเบิร์ตต้องพูดไปด้วย อาจจะเกิน 15 วินาทีไปเล็กน้อยนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วลุยเลย ถ้าเกิดข้อไหนนักเรียนเนี่ยเดาแล้วถูกไม่นับแต้มนะ เอาข้อที่เราตอบแล้วรู้ว่าตอบเพราะอะไร ถือว่าเป็น 1 แต้ม 10 ข้อจะได้กี่แต้ม วัดคำศัพท์ Grammar แล้วก็การแปลนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับ เริ่มจากข้อที่1ฮะ ข้อ 1 มีคำว่า alternative รูปต่างๆกัน ช่องว่างอยู่หลัง adjective คือ expensive ตัดทิ้งฮะ เพราะเป็นส่วนขยาย less ก็เป็นส่วนขยายตัดทิ้ง แสดงว่า a ยังไม่มีคำนามตามมา ข้อที่เป็นคำนามคือ A แล้วก็ C ฮะ alternative แปลว่าตัวเลือก alteration แปลว่าการปรับแก้ เขาบอกว่าผู้จัดการคนใหม่เนี่ยได้เสนออะไรบางอย่างที่ถูกลงในการประหยัดพลังงานนะน่าจะเสนอทางเลือกที่ถูกลงครับ ตอบเป็นข้อ A alternative ถัดไปข้อ 2 ครับ มีคำว่า include รูปต่างๆกัน ในโจทย์ยังไม่มี verb แท้เลย และมี subject เป็น some of these exhibition โทษทีอ่านผิด exhibit แปลว่าสิ่งที่จัดแสดงหลายสิ่งแน่นอนมากกว่า 1 แน่นอน verb ไม่ต้องเติม s ตอบเป็นข้อ D dog ฮะ ข้อ 3 ครับ ใน choice มี experience รูปต่างๆกัน หลังช่องว่างเจอคำว่า clerical technical industrial ต่างเป็น adjective หมดเลยตัดทิ้งฮะ ยึดคำนามคือ workers เป็นหลัก แสดงว่าช่องว่างที่หายไปเป็น adjective ขยายคำว่า worker ตอบเป็น experienced เพราะแปลว่ามีประสบการณ์ คนงานที่มีประสบการณ์ไงฮะ adjective ที่อยู่หน้าคำนามจะมีกี่ตัวก็ได้นะครับ ข้อ C ผิดเพราะว่า experiencing ฝรั่งไม่ใช้ในรูป adjective ที่แปลว่ามีประสบการณ์ฮะ ข้อ 4 ครับ มีคำว่า full รูปต่างๆกัน หลังช่องว่างเจอ refundable เป็น adjective อยู่หลัง verb to be ทีเนี้ยถ้าอยู่ตรงกลางระหว่าง adjective กับ verb to be ตอบ ly ฮะ เพราะ ly หรือ adverb ตัวนี้จะขยาย refundable แปลว่าที่สามารถจ่ายเงินคืนได้แบบเต็มๆเลย ข้อ 5 ครับ ใน choice มีคำว่า announce เป็น tense ต่างๆกัน โจทย์นะฮะเขามี subject มาให้เป็นชื่อบริษัท ตรงคอมมาเนี่ยข้ามไปเลยเพราะว่าเป็นแค่ส่วนขยายครับว่าบริษัทเกี่ยวกับอะไรเท่านั้นแหละข้ามไป เขาบอก this year's winner เขาบอกบริษัทเนี้ยองค์กรเนี้ยได้ประกาศผู้ชนะปีนี้ น่าจะสื่อว่าเพิ่งประกาศออกมา เพิ่งประกาศตอบเป็นข้อ B คือ present perfect เพราะใช้กับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดได้ past perfect นานไป past perfect จะเกิดก่อน past sim อีกนะฮะ C cat กำลังประกาศในตอนนั้นดูไม่เข้าใจฮะ ข้อ D dog will have announced หมายถึงจะประกาศเสร็จในอนาคตก็คงไม่ใช่แหละ ตอบเป็นข้อ B boy ฮะ ข้อที่ 6 นะครับ อันนี้เน้นการแปลซะส่วนใหญ่แล้ว D dog ตัดทิ้งไปก่อนได้เลยเพราะ previous เป็น adjective adjective ไม่อยู่หน้า my ฮะ ข้อ A concerning แปลว่าเกี่ยวกับ according to แปลว่าจากสิ่งที่กล่าวมา prior แปลว่าก่อนเป็น preposition หมด โจทย์บอกว่าฉันเนี่ยได้รับจดหมายจากคนที่ดูแลเรื่องภาษีนะ อะไรไม่รู้นะ การจ่ายภาษี น่าจะได้รับจดหมายจากผู้ดูแลภาษีเกี่ยวกับการจ่ายภาษีแกยังไม่ได้จ่ายไง เกี่ยวกับตอบเป็น concerning concerning แปลว่าเกี่ยวกับได้นะฮะ ออกสอบมาแล้ว 7 ครับ มี of about within by โจทย์บอกว่า all places สถานที่ทั้งหมด I found the item in a supermarket ฉันเจอสินค้าชิ้นนั้นในซูเปอร์มาร์เก็ตเว้ย คือสื่อถึงความประหลาดใจ โอ้โห หามาตั้งหลายที่อ่ะ จากที่ทั้งหมดเนี่ยดันไปเจอที่ซูเปอร์มาร์เก็ตซะงั้น ถ้าประหลาดใจใช้ of all ฮะ of all แสดงถึงความประหลาดใจได้ โห หามาตั้งหลายที่มาเจอที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ถัดไป 8 ครับ ใน choice เนี่ยมีคำศัพท์ต่างๆกันนะ เป็น adjective หมดเลย legible แปลว่าที่อ่านได้อย่างชัดเจน rigid แข็ง difficult ยาก suitable แปลว่าเหมาะสม โจทย์บอกว่าคนที่ตรวจสอบเนี่ยได้พบว่าป้ายแผ่นเล็กที่อยู่บนขวดเนี่ยมันอะไรอ่านเกินไปฮะ น่าจะหมายถึงอ่านยากเกินไปตอบเป็นข้อ C ฮะ difficult ข้อ 9 นะครับ ใน choice มีคำว่า amend แปลว่าปรับแก้ behave แปลว่าประพฤติตัว compensate ชดเชย designate แปลว่าเลือก เขาบอกซาร่าไวท์ทำอะไรบางอย่างกับรายงานหลายครั้งมาก เพราะว่าเจ้านายเนี่ยยังไม่สามารถยุติข้อขัดแย้งเกี่ยวกับสัญญาได้ฮะ น่าจะหมายถึงปรับแก้สัญญาตอบเป็น amended ข้อที่ 10 นะครับ อันนี้ให้หาคำเหมือนของคำว่า the edge ฮะ ต้องอ่านโจทย์ก่อน เขาบอกว่า the next version เวอร์ชันถัดไปของซอฟต์แวร์ตัวเนี้ยจะมี edge ที่เหนือกว่าคู่แข่งฮะ edge ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าขอบ แต่แปลว่าความได้เปรียบ ความได้เปรียบตรงกับ advantage boundary แปลว่าขอบเขตผิด end แปลว่าจบผิด outline โครงร่างโครงสร้างผิดนะฮะ ตอบเป็นข้อ B boy advantage ข้อได้เปรียบ ได้กันทั้งหมดกี่คะแนนครับ ได้เยอะได้น้อยไม่เป็นไรนะฮะ เราจะได้ทราบว่าต้องพัฒนาจุดไหนบ้าง ใครผิด 5 ข้อแรกเยอะแสดงว่าพื้นฐานยังไม่แน่นนะฮะ แนะนำให้นักเรียนเนี่ยไปทวนคอร์ส TOEIC Go เยอะๆ เพราะตรงนี้จะเป็นการปรับพื้นฐานใหม่หมดเลยนะฮะ ใครผิด 5 ข้อหลังเยอะนะครับ แนะนำให้นักเรียนเนี่ยไปดูคอร์ส The Update เพราะจะเน้นคำศัพท์ที่ออกสอบ Grammar ที่ออกสอบ นักเรียนจะได้ไม่ต้องไปจำเนื้อหาภาษาอังกฤษทั้งโลกไง มันไม่ไหวนะฮะ ถ้าเกิดยิ่งคล่องยิ่งแม่นเนี่ยนักเรียนยิ่งเพิ่มโอกาสในการทำคะแนนได้ เป็นกำลังใจทุกคนนะครับ ในข้อสอบจริง อาจจะเจอทั้งง่ายและยากกว่านี้นะ อย่าเพิ่งยอมแพ้ฮะ เริ่มใหม่ เริ่มก้าวแรก เริ่มวันนี้เลย แล้วเราจะผ่าน TOEIC ไปด้วยกันครับ